สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Turbo Nova ช่องที่พาคุณอัปเดตทุกเรื่องของรถใหม่ รถล้ำอนาคตและเทคโนโลยียานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าคุณรักรถเหมือนกับเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ เพราะคลิปนี้เราจะพาคุณไปดูรถอเนกประสงค์ที่หลายคนรอคอยอย่าง 2026 Toyota Fortuner รุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกพัฒนาให้เหนือกว่าที่เคยในทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์เทคโนโลยีความหรูหราหรือสมรรถนะการขับขี่ วันนี้เราจะพาคุณลงลึกแบบครบทุกมิติว่า Fortuner ใหม่เปลี่ยนไปแค่ไหน และทำไมหลายคนบอกว่านี่อาจเป็นการยกระดับของรถ PPV ครั้งใหญ่ที่สุดของ Toyota ในรอบหลายปี เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อน Toyota ปรับ Fortuner 2026 ให้มีรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและดุดันมากขึ้น ใช้เส้นสายแบบแกร่งสไตล์ SUV แท้ๆมาพร้อมกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ ไฟหน้าแบบ LED ที่ดูเฉียบคมขึ้น และเส้นไฟ DRL ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมตั้งแต่แรกเห็น ช่วงล่างสูงขึ้นเล็กน้อยทำให้รถดูเต็มและมั่นคงกว่าเดิม ส่วนไฟท้ายทรงยาวแนวนอนดีไซน์ใหม่ ช่วยให้ภาพรวมของรถดูหรูหรามากขึ้นเหมือน SUV ระดับสากลมากกว่าแค่รถพื้นฐานจากรถกระบะเหมือนแต่ก่อน ต่อมาในส่วนของภายในโตโยต้าจัดเต็มความหรูหราแบบพรีเมียมจริงๆ วัสดุภายในถูกยกระดับให้ดีขึ้น เบาะนั่งทรงใหม่ให้ความสบายมากขึ้น หน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ขึ้น และรองรับการเชื่อมต่อไร้สายครบครัน แผงคอนโซลดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกแพงขึ้นและมีระดับขึ้น พร้อมระบบไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่หลายคนรอคอย ผู้โดยสารแถว 2 แอร์และ3มาจะมีพื้นที่มากกว่าเดิม เพราะโตโยต้าปรับจุดติดตั้งเบาะและออกแบบพื้นที่ภายในให้กว้างขึ้นทำให้ Fortuner เหมาะกับการเดินทางไกลทั้งครอบครัวอย่างแท้จริง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยโตโยต้าใส่ระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดเข้ามาไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบตรวจจับจุดบอดและกล้องมองรอบคันแบบ 360 องศาที่คมชัดกว่าเดิมทั้งหมดนี้ทำให้ Fortuner 2026 กลายเป็น SUV ที่พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือลุยต่างจังหวัด ด้านขุมพลังโตโยต้าติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ที่ประหยัดกว่าเดิม พร้อมระบบไฮบริดเสริมกำลังเพื่อเพิ่มแรงบิดและทำให้รถแรงขึ้นแต่กินน้ำมันน้อยลง จุดเด่นคือการตอบสนองของเครื่องยนต์ที่ดีขึ้นแบบชัดเจน และการเร่งแซงที่ลื่นไหลกว่าเดิม นอกจากนี้ระบบช่วงล่างก็ถูกปรับปรุงใหม่เพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลขึ้น ไม่กระเด้งเหมือนรุ่นก่อนๆและให้ความมั่นใจเวลาขับทางไกลหรือทางออฟโรด ไหนๆพูดถึงออฟโรดแล้วต้องบอกว่า Fortuner 2026 ยังติดตั้งระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ฉลาดขึ้น มีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบที่ช่วยให้คุณสามารถปรับรถให้เหมาะกับสภาพพื้นผิวได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหินหรือถนนลื่นทำให้รถรุ่นนี้ตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องการความหรูและต้องการความลุยในคันเดียว ในแง่ของภาพรวม Fortuner รุ่นใหม่ทำให้หลายคนมองว่านี่คือการยกระดับครั้งใหญ่ที่อาจทำให้มันกลับมาครองใจผู้ใช้ได้มากกว่าเดิม โดยเฉพาะกับคู่แข่งในตลาดอย่าง Ford Everest Isuzu MUX และ Mitsubishi Pajero Sport ปิดท้ายก่อนจบคลิปถ้าคุณกำลังมองหา SUV ที่แข็งแรงทันสมัยหรูขึ้นกว่าเดิม และมีความอเนกประสงค์สำหรับทั้งครอบครัวและงานลุย Fortuner 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Turbo Nova ไว้ด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า